Ora Good Cat เปิดให้จองสิทธิ์เป็นเจ้าของอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับใครที่เล็งรถยนต์ไฟฟ้าดีไซน์เก๋อย่าง Ora Good Cat ไว้นั้น ล่าสุดทาง Great Wall Motor ได้เปิดให้สามารถจองสิทธิ์การซื้อรถยนต์รุ่นดังกล่าวแล้วเป็นที่เรียบร้อย ผ่านทางแอปพลิเคชันของ Great Wall Motor พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมายสำหรับ Ora Good Cat เวอร์ชันที่จะเปิดตัวทำตลาดในไทยเรานั้น จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นย่อย คือรุ่น Ultra ที่วิ่งได้ไกลสูงสุด 500 กิโลเมตรต่อชาร์จ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด จะมีสีตัวถังให้เลือกทั้งหมด 2 สี รุ่น Pro วิ่งได้ไกลสูงสุด 400 กิโลเมตรต่อชาร์จ มีตัวถังให้เลือกทั้งหมด 5 สี และรุ่น Tech วิ่งได้ไกล 400 กิโลเมตรต่อชาร์จ ซึ่งในรุ่นเริ่มต้นนี้จะมีสีตัวถังให้เลือกมากถึง 7 เฉดสี และสำหรับใครที่จองสิทธิ์การซื้อในวันนี้จะได้รับการรับประกันคุณภาพตัวรถ warranty นาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ High Voltage นาน 8 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน ฟรี home charger พร้อมกับการติดตั้ง ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี ฟรี service นาน 5 ปี รวมค่าแรงและค่าอะไหล่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 5 ปี บริการรับส่งรถเพื่อเข้ารับบริการ 5 ครั้ง และชาร์จไฟฟรีที่ GWM Charging Station สยามสแควร์กรุงเทพ และสำหรับรายละเอียดของตัวรถนั้นมีความโดดเด่นอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือมิติตัวถังของรถที่มาพร้อมความยาวตัวถัง 4,235 มิลลิเมตร กว้าง 1,825 มิลลิเมตร สูง 1,596 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว 2,650 มิลลิเมตร โดยขนาดตัวถังของรถนั้นเล็กกว่า MG ZS เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และมีขนาดที่ใหญ่กว่า Suzuki Swift เยอะพอสมควร ในจุดนี้จึงทำให้หลายคนคลายความสงสัยได้เลยว่า Ora Good Cat นั้นไม่ได้เล็กอย่างที่เข้าใจ ส่วนในด้านระบบขับเคลื่อนของรถนั้น มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง 1 ตัวแบบ Permanent Magnetic Synchronous Motor ให้กำลังสูงสุด 143 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตรขับเคลื่อนล้อหน้า ทำความเร็วได้สูงสุด 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 5 รูปแบบ คือ Standard Economic Sport AI Adaptive และโหมดประหยัดพลังงาน Super Power Saving ตัวแบตเตอรี่ของรถนั้นจะมี 2 ความจุคือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 59.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกล 501 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 47.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกล 401 กิโลเมตรต่อชาร์จตามมาตรฐาน NEDC ส่วนระบบรีชาร์จพลังงานนั้น สามารถชาร์จไฟจาก 30-80% ได้ในระยะเวลาเพียง 30 นาที ส่วนด้านการออกแบบภายในนั้น ตัวรถมาพร้อมกับความเรียบง่าย แต่อัดแน่นไปด้วยความทันสมัย หน้าจอแสดงผลการขับขี่นั้นเป็นแบบ Full Digital ที่เชื่อมต่อกับหน้าจอส่วนกลางแบบ Dual Display พวงมาลัยแบบ Multi Function 2 ก้านทรงกลม คอนโซลกลางของรถนั้นติดตั้งสวิตช์เกียร์แบบหมุน พร้อมช่องต่อ USB สำหรับ Ora Good Cat นั้น เตรียมจะเปิดตัวพร้อมกับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ที่จะถึงนี้ โดยราคาคาดการณ์นั้นสำหรับรุ่นเริ่มต้นอย่างรุ่น Tech คาดว่าจะเริ่มต้นที่ราว 800,000 ปลายๆ หรือ 900,000 ต้น ส่วนรุ่นท็อปสุดอย่าง Ultra นั้น คาดว่าจะทะลุ 1 ล้านอย่างแน่นอน ซึ่งราคาดังกล่าวนั้นเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น หากมีข้อมูลการอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง